วันนี้พรรคประชาธิปัตย์มีมติไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งนะครับโดยขอเดินหน้าปฏิรูปประเทศก่อน ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งตามกำหนดเดิมนะครับ หลังประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและอดีตสสร่วมสองชั่วโมงพรรคประชาธิปัตย์ก็มีมติไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งนะครับโดยให้เหตุผลว่าการเลือกตั้งไม่สามารถแก้ปัญหาของประเทศและกอบกู้สถาพรรคการเมืองขึ้นมาจากความล้มเหลวของระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการกระทำของรัฐบาลได้อย่างไรก็ตามพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ขัดขวางการเลือกตั้งแต่จะเดินหน้าทำงานคู่ขนานการปฏิรูปประเทศร่วมกับประชาชนก่อนเข้าสู่กระบวนการประชามติแล้วค่อยเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยครับ ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจจากจังหวัดกาฬสินธุ์ยืนยันเดินหน้าจัดการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นี้
ที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดแล้วนั้น
แต่ว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลจะร่วมผลักดันการปฏิรูปประเทศเพราะเป็นสิ่งจำเป็น
รัฐบาล ขอยืนยันเจตนารมณ์ ที่ต้องการพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญ
โดยเสนอให้พรรคการเมืองที่ส่งสมาชิกลงรับเลือกตั้งครั้งนี้ให้สัตยาบันว่าจะมีการจัดตั้งสภาปฏิรูปประเทศไทยขึ้นทันที
และปกป้องระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ด้วยการให้ประชาชน
หลังการเลือกตั้ง
มีสิทธิ์
โดยประกอบด้วยตัวแทนจากองค์กรวิชาชีพพรรคการเมือง
มีเสียงทั่วประเทศและมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน
ที่ประชุมที่มีบทบาทสำคัญต่อประเทศตลอดจนตัวแทนของกลุ่มวิชาชีพระดับท้องถิ่นและระดับชาติ
เป็นการกำหนด เป็นและประชาชนจะเป็นผู้กำหนดทิศทางของประเทศ
นอกจากนี้ให้กำหนดวาระการทำงานของสภาปฏิรูปไม่เกินสองปี
และร่วมกันในการหาทางออกจากวิกฤตทางการเมือง ภายใต้กรอบกติกาประชาธิปไตย
และมีหน้าที่สำคัญคือจัดทำและเสนอกลไกเพื่อปฏิรูปประเทศไทยในระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปการเมืองให้สามารถเป็นปากเสียงแทนประชาชนได้อย่างแท้จริง
อันเป็นที่ยอมรับของสากลค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน จากเวทีการระดมความคิดเห็นต่างๆนั้น รัฐบาล มีความเห็นที่สอด
ด้านกกต.ก็ยืนยันนะครับกรณีพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครเลือกตั้งไม่ส่งผลต่อการเลือกตั้งที่จะถึงเพราะว่ามีพรรคที่เป็นทางการเจ็ดสิบพรรคและพรรคที่ไม่เป็นทางการอีกสี่สิบห้าพรรคพร้อมลงสมัครเลือกตั้งแล้วนอกจากนี้กกต.ยังเพิ่มขั้นตอนการปิดตาจับลูกบอลเลือกหมายเลขเพื่อให้เกิดความสุจริตเที่ยงธรรมมากขึ้นด้วยส่วนภาพรวมเกือบร้อยละเก้าสิบของสถานที่มีความเรียบร้อยดีเนื่องจากได้รับความร่วมมือจากกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่รวมทั้งตำรวจนะครับอีกทั้งไม่กังวลต่อการทุจริตในการเลือกตั้งครั้งนี้และได้เชิญทั้งองค์กรอิสระรวมทั้งกปปส.ให้สามารถเข้ามาตรวจสอบการลงสมัครรับเลือกตั้งได้แต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีการขอกำลังจากทหารนะครับ ส่วนการประชุมพรรคการเมืองต่างๆที่พรรคภูมิใจไทยเป็นสื่อกลางวันนี้มีตัวแทนจากหลายพรรคเข้าร่วมเสนอความเห็นเพื่อนำไปสู่หาทางออกให้ประเทศ มีการเสนอความคิดเห็นหลากหลายครับทั้งสนับสนุนการลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะเป็นไปตามกฎหมายการเลือกตั้งมีทั้งปฏิเสธลงเลือกตั้งเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยในวันรับสมัครแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังการประชุมพรรคภูมิใจไทยได้สรุปข้อเสนอแนะส่งต่อให้กกต.พิจารณาต่อไปนะครับ เลขาธิการกปปสก็ยืนยันว่าเดินขบวนขับไล่นายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้เป็นเพราะรักษาการนายกรัฐมนตรีหมดความชอบธรรมแล้วก็เตรียมจัดมวลชนไปแสดงเจตนาไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันแรกของการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อด้วยครับติดตามการรายงานกับคุณมนตรีอุดมพงษ์สดจากถนนราชดำเนินครับ คุณมนตรีครับ
ครับคุณกิติครับนอกจากจะมีการแสดงจุดยืนดังกล่าวแล้ววันนี้เลขาธิการกปปสขึ้นเวทีและลั่นกลองบนเวทีโดยระบุว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเคลื่อนขบวนใหญ่วันพรุ่งนี้และระบุว่ามวลชนและกปปสขอเวลาไม่เกินหนึ่งปีครึ่งเพื่อให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนจะมีการเลือกตั้งครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสวันนี้ขึ้นเวทีชุมนุมเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีพร้อมกับพูดคุยกับมวลชนว่าขณะนี้แม้จะถูกอายัดบัญชีแกนนำไปหลายบัญชีแล้วแต่จากการเดินรณรงค์เมื่อวานนี้ก็ทำให้มีผู้บริจาคเงินให้มากถึงเจ็ดล้านบาทและจนถึงขณะนี้ยังคงมีเงินมาบริจาคสมทบอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะเดียวกันได้ชี้แจงกับมวลชนอีกครั้งถึงเป้าหมายการเดินขบวนวันพรุ่งนี้คือการไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการโดยอ้างเหตุผลมาจากการหมดความชอบธรรมทั้งการพยายามแก้รัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวรวมถึงการผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมเมื่อครั้งที่รัฐบาลยังมีอำนาจ ส่วนที่นางสาวยิ่งลักษณ์เสนอแนวทางปฏิรูปประเทศภายหลังจากเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ไปแล้วนั้นนายสุเทพระบุว่ามวลชนไม่เห็นด้วย และยืนยันว่าจะไปที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งเป็นที่รับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อในวันจันทร์นี้เพื่อแสดงเจตนารมณ์คัดค้านการเลือกตั้งเพราะเป้าหมายของกปปสคือต้องการปฏิรูปกฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายเอาผิดการทุจริตคอร์รัปชันการกระจายอำนาจเช่นให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งนะครับการช่วยเหลือคนยากจนและที่สำคัญคือการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยนายสุเทพระบุว่าใช้เวลาไม่เกินหนึ่งปีครึ่งเพื่อปฏิรูปประเทศในหลายประเด็นจากนั้นจึงเข้าสู่การเลือกตั้งไปฟังเสียงบางช่วงของนายสุเทพครับ
ถ้าทำเรื่องเหล่านี้ เสร็จเรียบร้อย ซึ่งอาจจะใช้เวลาแปดเดือนสิบสองเดือน ไม่เกินปีครึ่งต้องเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เชิญไปเลือกตั้งกันไปพวกเราก็กลับบ้านไปเป็นประชาชน เราไม่ได้คิดเป็นนักการเมืองกันเขาต่อไปแล้วผมเองก็เลิกแล้วพี่น้องก็กลับบ้าน
ส่วนการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้ในห้าเวทีหลักและอีกสิบเวทีย่อยนายสุเทพระบุว่าทุกเวทีจะเริ่มในเวลาบ่ายโมงตรงมีแกนนำกระจายกันไปประจำเวทีใหญ่และจะเชื่อมสัญญาณกับเวทีหลักที่ราชดำเนินแต่ตัวนายสุเทพจะไปที่สวนลุมพินีเป็นจุดแรกในช่วงเช้านะครับและจากนั้นก็จะเวียนไปจนครบทุกเวทีกระทั่งถึงเวลาหกโมงเย็นจะกลับมาที่เวทีหลักที่ราชดำเนินอีกครั้งเพื่ออ่านแถลงการเชื่อมไปยังทุกเวทีในช่วงค่ำนะครับนอกจากนี้ ช่วงเช้ามวลชนจำนวนหนึ่งก็จะเคลื่อนขบวนไปที่บ้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ซอยโยธินพัฒนาเลียบทางด่วนรามอินทราโดยมีนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์รวมถึงนักวิชาการอีกหลายคนนะครับที่ระบุว่าจะเป็นแกนนำไปเพื่อเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการในช่วงท้ายนายสุเทพและแกนนำก็ได้ลั่นกลองสะบัดชัยโดยระบุว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเพื่อให้ได้ชัยชนะในการเคลื่อนไหวใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ นายสุเทพนะครับย้ำว่าวันพรุ่งนี้ที่จะมีการเคลื่อนขบวนใหญ่ก็เท่ากับว่าจะมีการปิดกรุงเทพในช่วงครึ่งวันตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป และให้สิทธิ์แกนนำในแต่ละเวทีตัดสินใจและพิจารณาเองว่าจะเลิกเวทีในช่วงเวลาใดซึ่งอาจจะล่วงเลยไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับและได้เตือนมวลชนนะครับว่าผู้ที่จะมาร่วมขบวนหรือแม้แต่จะสัญจรภายในกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้ให้เลือกใช้บริการรถสาธารณะหรือใช้บริการรถไฟฟ้าซึ่งน่าจะสะดวกที่สุดในการเดินทางและการเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้ครับคุณกิติครับ
ขอบคุณครับคุณมนตรีครับ ครับพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับเราลงพื้นที่เปิดโปงเส้นทางขนสุราหนีภาษีจากใต้ขึ้นมาในจังหวัดต่างๆทั้งกรุงเทพแล้วก็หลายจังหวัดครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน หม้อหุงข้าวฮิตาชิรุ่นฟัสซี่คอนโทรล ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท.